โอ้ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเอ้ยไม่ต้องแล้วครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับ เอ่อการใช้โปรแกรมเว็บแคมแม็กนะครับ ขั้นแรก ถ้าคุณ เออผมสอนดูเลยเหรอ ไอ้นี่ก็คือแบบว่ามันจะใส่ ผมกับ แบบว่าตาให้คุณนะที่ผมชอบตาเขา ที่หน้ากากก็คือไอ้นี่กับเออไอ้ นี่นะผมว่ามันเท่ดีนะผมว่า ถ้าใส่ลงกลมันโคตรเท่นะผมว่า โอเคนะครับส่วนแอนิเมชันนี่ก็คือภาพเคลื่อนไหวนะครับ ผมเลือกเป็นไอ้นี่ ไอ้นี่ และไอ้นี่นะครับโอเคนี่ที่ผมชอบนะครับ ส่วนไอ้นี่คือเป็น background นะครับ ใช้แบบ ภาพพื้นหลังนะครับก็คือแบบนี้ผมยกตัวอย่างเป็นนี้ครับ กด snap ไปนะครับ โอเคครับพอ snap เสร็จแล้วนะคุณคุณคุณเห็นภาพลางที่เป็นผมเล็กน้อยแต่ว่าคุณจะเห็นภาพมังกรเยอะกว่าใช่ไหมครับโอเค ส่วน distortion นี่ก็คือแบบเป็นตกแต่งนี่นะครับโอ้แบบนี้ผมมีสามคน แบบนี้เป็นผมมีสิบหก หนึ่งสิบหนึ่งส่วนสิบ หนึ่งส่วนเจ็ด สี่คน โอ้นี่มันกี่คนเนี่ยโอ้โหแต่ผมแนะนำที่ผมชอบ สี่ หนึ่งกับ เห็นไหม แล้วก็ Double H แบบนี้ ชอบมากเลยแต่ที่ผมชอบที่สุดก็คือ Double H นะครับ Double แบบนี้ครับเห็นไหมผมมีสี่คนแล้ว โอเคนะผมได้ยกตัวอย่างของ distortion ไปแล้วครับอันนี้ส่วน emotion นะครับก็คือที่ผมชอบเออมัน ตกแต่งแบบนี้ที่ผมชอบก็มีอยู่แค่สามอันก็คือ X Butt กับ Bloody Mouth อ่า ผมว่ามันร็อกดีครับโหดดีผมชอบ ส่วน face นี่ก็เป็นแบบหน้านะที่ผมชอบก็คือแบบแจ๊สเนี่ยครับร็อกดีผมว่า ส่วนนี้ก็เป็นภาพพื้นหลังนะครับแต่ต่างแต่ต่างกับ background นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผมยกตัวอย่างที่ผมชอบ Shadow Through กับ Fly Red นะ แล้วคุณคุณเห็นความแตกต่างนะครับผมเคลื่อนช้าเคลื่อนที่ช้าเร็วกว่าปกติใช่ไหม ถ้าเคลื่อนที่ช้ากว่าปกตินะถ้าเติมติด Fly Red แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับโอเค ส่วนแฟนนี่ก็ ตกแต่งภาพพื้นหลังเหมือนกันนะแต่ว่ามันดูครับ ตัวของผมมันจะให้ไม่หายไปเห็นไหมคล้ายๆแอนิเมชันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับโอเค ที่ผมชอบก็คือ ซี เอส เนี่ยครับผมว่า โอเคครับ ผมก็ได้สอนวิธีใช้เว็บแคมแม็กไปเรียบร้อยแล้วครับอ้อยังยังไม่จบครับ ที่ผมขอย้ำนะครับยังไม่จบ อันนี้เป็นการใส่อันเดียวครับอย่างเช่นผมใส่อีโมเตอร์อันนี้ไป เห็นไหมโอ้ผมกดใส่นี้ แล้วผมจะอาศัยนี้อันนึงเห็นไหมอันนี้หายไปครับแล้วผมก็จะได้ ผมสอนวิธีใช้เว็บแคมแม็กคุณจบหมดแล้วนะครับ ผมขอลาเพียงแค่นี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอเค
เราต้องรีบเข้าไปแล้ว พวกมันอาจจะรู้ตัวแล้วก็ได้